เทน เทนอะมาเป็นนี่ก่อนนะ
ป้อนใส่ปากเลยครับ
โอ้บังจะกินอย่างเดียวเลยนะหนู
ป้อนใส่ปากเลยครับ ป้อนแล้วก็ปล่อยลูกป้อนแล้วก็ปล่อย ป้อนใส่ปากเขาแล้วก็ปล่อยครับ
ตัวเล็ก
เขาไม่กัดหนูหรอกหนูป้อนใส่ปากเขาแล้วเขาก็ปล่อยเลย
ตัวเล็ก ช้าๆช้า
อ่า
โอเค
นั่นแหละ
ไม่อยากกินหน่อยเลย เนี่ยน้องต้องได้สารอาหารที่มีประโยชน์ เรื่องจะไหนนะมาเร็วลูกลูกของฉัน กินเลย มาเร็วลูกลงมา ไม่ มาเร็วลูก โอ้ มาให้ก็ได้ให้ก็ได้ มาเร็ว
หมดยังเหรอคะ
ยัง ไม่อีก